สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนุ่มพาเที่ยววัด วันนี้จะพามาชมวัดไตรไตรภูมิ อยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟบุรีรัมย์ครับ เพื่อนๆมานะครับทำบุญ วัดนี้เวลามีกฐินที โรงทานเยอะที่สุดครับ อันนี้คือโบสถ์ครับ จิตรกรรมสวยมากครับ สวยจริงๆครับ มีทางวีลแชร์ขึ้นได้ด้วย สวยงามมากครับ อยู่ติดเมืองเลย นี่วีลแชร์ขึ้นครับ สวยมากครับ เป็นไม้ทั้งหลัง แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นครับ มีแต่ป่า นี่โบสถ์อยู่กลางป่าเลยครับ นี่หลังโบสถ์ครับ หลังโบสถ์นี่สวยมากครับ สวรรค์พรหมโลก เดรัจฉาน มนุษย์เปรต นรก ทางเดินของมนุษย์ เลยครับ เงียบ ข้างหน้านู้นก็เป็นศาลาแปดแปดเหลี่ยมครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชม นี่คือศาลาทรงแปดเหลี่ยมครับ เมื่อปีเมื่อสองปีที่แล้วนี่ เคยโดนไฟไหม้ครับ สงสัยจะเป็น ไฟลัดวงจร ไหม้หมดนะครับ นี่มาบูรณะใหม่ ทำสวยขึ้นมาอีกครับ นี่ข้างๆก็มีแต่ป่า นั่น ตรงนั้นก็เป็นกุฏิของ พระอาจารย์สมศักดิ์ ท่านเป็นพระนักพัฒนามาก มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากครับ มีงานกฐิน สวยงามมากครับ เป็นสไตล์ของภาคเหนือของภาคเหนือ ครับ อยู่ ข้างหน้านี้ก็คือศาลาแปดเหลี่ยม สวัสดีครับ